เงื่อนไขแรกนะคะเขาบอกว่าต้องหายไปจากภูมิลำเนาและไม่มีใครรู้ว่ามีชีวิตอยู่หรือไม่นะคะ ต้องหายไปจากภูมิลำเนาและไม่มีใครรู้ด้วย เป็นตายร้ายดีอะไรยังไงบ้าง กรณีทั่วไปค่ะน้องเราจะใช้หลักเกณฑ์ก็คือหายไป 5 ปีเนาะหายไป 5 ปี แต่กรณีพิเศษเนี่ยอันนี้พี่จะเรียกว่ากรณีพิเศษ กรณีพิเศษให้ลดเหลือ 2 ปีนะคะลดเหลือ 2 ปีลดเหลือ 2 ปีก็พอเพราะว่ากฎหมายมองว่าก็ในเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่เป็นอันตรายกับชีวิตอยู่แล้วนะคะ การสันนิษฐานว่าคนคนนี้จะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ เอา 2 ปีก็พอเผื่อน้องไปเจอในข้อสอบมีอะไรบ้างนะคะ ในกฎหมายเขาจะเขียนไว้ 3 กรณี กรณีที่ 1 ค่ะน้องๆก็คือ เรื่องของการที่ไปรบหรือสงครามนะคะ กรณีที่ 1 กรณีที่ 2 ยานพาหนะที่บุคคลนั้นเดินทาง เขาบอกว่าได้ถูกอับปาง ถูกทำลาย หรืออาจจะสูญหายก็ได้ ส่วนกรณีที่ 3 กรณีที่ 3 ง่ายมากมันก็คือเหตุอันตรายอื่นๆ ซึ่งนะคะซึ่งพี่จึงได้เกริ่นไว้ก่อนหน้านี้ทุกคนว่าจริงๆน้องไม่ต้องจำเป็นเหตุก็ได้ ขอแค่มันเป็นเหตุอะไรสักอย่างอะค่ะที่มันไม่ใช่เหตุปกติภัยธรรมชาติก็ได้เนี่ยอย่างกรณีข้อ 3 ถูกไหมกฎหมายไม่ได้เขียนไว้ก็ตามนะคะคือในบทในประมวลของกฎหมายเนี่ยเขาจะเขียนแค่ว่าไปรบสงครามแล้วก็2ยานพาหนะที่บุคคลนั้นเดินทางอับปางถูกทำลายหรือสูญหาย แต่ข้อ 3 ก็มีการเปิดกว้างๆไว้นั่นเองว่า หรือกรณีอื่นๆด้วยก็ได้